พันตำรวจโทธีรศักดิ์ศรีราชยา ผบ.ร้อยตชด436พร้อมคณะแถลงข่าวการจับกุมผู้ต้องหา2รายและของกลางยาบ้า 50,000 เม็ดเจ้าหน้าที่ได้ออกปฏิบัติการเข้าล่อซื้อจับกุม2ผู้ต้องหาและเข้าปฏิบัติการจับกุม2ผู้ต้องหาได้แก่นายเสริมพันธ์เมฆเกลืองอายุ37ปีเป็นชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชและนายเขมทัศน์เมฆเกลืองอายุ20ปีเป็นชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชเช่นกันโดยพบของกลางเป็นยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาบ้าจำนวน 50,000 เม็ดซุกซ่อนอยู่ในกระสอบปุ๋ยใต้กระโปรงรถเก๋งสีขาวยี่ห้อเชฟโรเลตครูซหมายเลขทะเบียน2กกตเต่า3491กรุงเทพมหานครดังนั้นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้ง3หน่วยงานจึงได้แสดงตนเข้าจับกุมและนำตัวผู้ต้องหาทั้ง2รายไปสอบสวนที่ตำรวจตระเวนชายแดนที่436โดยทั้งสองให้การยอมรับสารภาพว่าได้นำยาบ้ามาส่งให้กับกลุ่มเครือข่ายในพื้นที่จังหวัดสตูลโดยนายพจน์ไม่ทราบชื่อและนามสกุลจริงได้ติดต่อนายเขมทัศน์เมฆเกลืองให้ไปรับรถยนต์ในป่ายางที่อำเภอป่าพยอมจังหวัดพัทลุงเพื่อไปส่งของที่จังหวัดสตูลจากนั้นนายเขมทัศน์ได้ขับรถมารับนายเสริมพันธ์ที่อำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชใช้เส้นทางถนนสายเอเชียมายังจังหวัดสตูลเมื่อมาถึงบริเวณหน้าอบจ.สตูลนายพจน์ได้โทรมาให้นายเขมทัศน์ให้เปิดกระโปรงรถด้านหน้าเจอกระสอบมียาบ้าไม่ทราบจำนวนด้านในและนายเขมทัศน์ได้นำกระสอบดังกล่าวมาไว้ตรงที่พักเท้าคนขับรถและมาจอดรอเพื่อส่งของที่สะพานลอยหมู่ที่5ตำบลคลองขุดอำเภอเมืองจังหวัดสตูลจนมาถูกเจ้าหน้าที่บุกจับกุมโดยตกลงค่าจ้างกันในการส่งของเป็นเงิน 5,000 บาทจากนั้นได้นำตัวมาสอบสวนขยายผลที่ร้อยตชด436ทำการบันทึกการจับกุมตรวจปัสสาวะในเบื้องต้นไม่พบว่ามีสารเสพติดแต่อย่างใดจัดทำบันทึกการจับกุมส่งสภ.เมืองสตูลดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป
ครับครับใช่ใช่ได้เห็นอันนั้นด้วย